ครับวันนี้เรามาใส่ชิวหน้าของ CB หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ กันนะครับ ก็สั่ง สั่งใน ลาซาด้า นะครับ ได้มาละ นะครับ ก็สวยงาม แต่ว่า จะเริ่มจากตรงไหนกันดีนะครับ ค่อยๆงมกันไปแล้วกันเนาะ นะครับ ก็มาดูตำแหน่งน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ละข้าง เนาะก็ มีขามาให้ นะครับ นะครับ ก็คงต้อง มี อุปกรณ์พิเศษอยู่นะครับ ไม่ใช่น็อตแจ็ค นะครับ ก็หมุน ของเดิมออกกันเนาะ หมุนไปหมุนมาน็อตอีกตัวนะครับ ล่วงเข้าไป เย่แล้ว ตอนนี้เราก็เอาน็อตเดิมออกหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตั้ง ตัว ที่ให้มานะครับ รูปลักษณ์ก็คงจะมี คงจะประมาณนี้เนาะ นะครับรออีกนิดหนึ่งนะครับ แล้ว ไอ้สั้นอันยาวเนี่ย อันไหนมันจะอยู่บนอยู่ล่าง ไอ้แหวนยางที่ให้มานะครับ จะลองข้างบนหรือข้างล่างดี อืม จะได้ใส่ไหมวันนี้ น่าจะใส่กันแบบนี้นะครับ ก็ยางน่าจะอยู่ข้างบน เพื่อที่จะไม่กระแทก ได้แล้วครับข้างหนึ่ง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ แต่ว่าลำบากในการหมุนนิดนึงเนาะ ครับ น่าจะถูกต้องแล้วครับ ข้าง ซ้ายได้ข้างขวาก็ใส่เหมือนกัน นะครับไม่น่าจะยาก ข้างซ้ายได้ได้แล้วนะครับ ข้างซ้ายก็ ต่อไปนี่ครับเป็นเป็นข้างขวา โอ้ยนะครับ ก็ พื้นที่ค่อนข้างดีจำกัดนะครับ ก็ อันนี้ก็ตัวเล็กหมุนยากนิดนึง นะครับ ก็ น่าจะถูกต้อง แล้วนะครับ หมุนแค่ พอพอตึงนะครับ เดี๋ยว มันจะแตกนะครับ ดูแล้วค่อนข้างที่จะเปราะบางทุกชิ้นส่วน นะครับ ยึดตำแหน่งซ้ายขวาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำความสะอาดกันนิดนึงนะครับเพราะว่าต่อไปตรงนี้ชิวหน้าเราต้องบังนะครับเดี๋ยวจะไม่มี โอกาสได้ทำความสะอาดนะครับ ก็ใส่ไปนะครับเห็นหลายคนบอกว่า น้ำชอบเข้าเรือนไมล์นะครับ CB หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับก็ต่อไป นะครับนี้เดือนเมษาครับต่อไปจะเข้าหน้าฝน ผมว่าใส่ชิวหน้านี้ก็น่าจะ ช่วย ช่วยลดนะครับแรง แรงน้ำที่เข้าเรือนไมล์นะครับน่าจะเข้าทางทางช่องนี้นะแต่ผมว่านะครับเพราะว่าข้างบนนี้ไม่น่าจะเข้านะครับถ้าจะเข้าเข้าตรงนี้ นะครับเราใส่ชิวไปก็ น่าจะบังได้นิดนึงนะครับลดแรง ลดแรงน้ำที่จะไหลเข้าไปในเรือนไมล์ได้นะครับ นะครับตอนนี้เราก็ประกอบน็อตอะไรเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะยึดแล้ว นะฮะ ก็เดี๋ยวนะครับขออนุญาตยึดแป๊บหนึ่งนะครับมือเดียวจะแตกนะครับเพราะมันบอบบาง นะครับหลังจากที่ เรากะระยะน็อตทั้งสี่ตัวหน้านะครับ อันนี้น็อตแถมนะครับแถมมาจากร้านถ้าจะสวยงามกว่านี้ก็ลองเปลี่ยนเป็นน็อตสีนะครับเดี๋ยว น่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ใส่น็อตเดิมไปก่อนนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะฮะ ก็หมุนให้ตึงนะครับเพราะว่าเป็นอะคริลิกนี้ ถ้าแตกขึ้นมาแล้วแย่เลยนะฮะ นะครับหลังจากที่ ที่หมุนน็อตนะครับหมุนให้ตึงพอให้ตึงนะครับเพราะ กลัวแตกนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะหล่อแล้วนะฮะ ผ้าเช็ดนิดนึงนะฮะเพื่อความสวยงาม ก็ไม่ยากเท่าที่คิดนะครับแต่ก็ทุกอย่างบอบบาง นะครับ ได้มา ห้าร้อยกว่าบาทนะครับใน ลาซาด้า ก็รวมค่าส่งแล้วเบ็ดเสร็จก็หกร้อยนิดๆนะครับ สวยงามนะครับ ก็ไว้กัน กันแรงลมปะทะ นะครับกันแรงลมปะทะแล้วก็กันน้ำเข้าเรือนไมล์ได้นิดนึง นะครับได้มาก็มีตำหนินิดนึงนะครับจากทางร้าน เห็นไหมฮะ แต่ก็ถ้า ตรงๆแล้วก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไร ครับ รอแล้วครับ
Yeah, yeah, yeah.